คุณชลิต ชาญชัยณรงค์ รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณชาญชัยผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ ข่าวหุ้น ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน แต่ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มีโอกาสมา กล่าวเปิดงานแล้วก็ ร่วมพบปะ กับผู้ลงทุนในวันนี้ ต้องขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาด MAI หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นที่ให้เกียรติผมมา ได้พบปะท่านทั้งหลายในวันนี้ ซึ่งผมถือว่านักลงทุน มีความสำคัญมากต่อตลาดทุน และนักลงทุนรายย่อยมีบทบาทอย่างมาก ประเทศไทย เป็นประเทศหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่นักลงทุน รายย่อยมีบทบาทในตลาดทุนซึ่งผมมอง ว่าเป็นประโยชน์และควรจะพัฒนาต่อไป ประชากร 68 ล้านคน จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการยกระดับนักลงทุนรายย่อยให้มีความสามารถมากขึ้น จะเป็นกำลังสำคัญ เป็นแหล่งเงินออมที่สำคัญ ในการพัฒนา ประเทศในการที่เกื้อหนุนธุรกิจ เป็นแหล่งทุนที่สำคัญต่อไป นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะกล่าวกับทุกท่านในวันนี้ก็คงจะรวบรวมไปถึงเรื่อง เราร่วมใจกัน ฟื้นฟูและพัฒนา เพื่อให้ตลาดทุนไทยจะเป็นกลไกสำคัญ ในการช่วยเสริมสร้าง พัฒนาฟื้นฟูและสร้างความเชื่อมั่น ให้ กับประเทศไทยพร้อมกันไปด้วย ตลาดทุนเปรียบเสมือนสายเลือดหลักเส้นหนึ่งของประเทศ ทุกท่านคงประจักษ์แล้วว่าในช่วงที่เราประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมา ธุรกรรมและการให้บริการทางการเงินทุกอย่าง ตลาดทุน ตลาดหลักทรัพย์ สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ได้หยุดเลย ด้วยความร่วมใจของทุกฝ่าย ของพนักงานผู้บริหารก.ล.ต.ผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาด MAI TFEX รวมถึงบริษัทตัวกลางทั้งหลายในธุรกิจตลาดทุนทั้งหมด ไม่ว่าบริษัทหลักทรัพย์บริษัทจัดการลงทุน FA และทุกฝ่าย ซึ่งเบื้องหลังของการซื้อขายที่เป็นปกติ ในภาวะที่ไม่ปกตินี้ ทุกฝ่ายได้ให้ ความร่วมมือและมีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ และดำเนินแผนสำรองซ้อนอยู่ตลอดเวลา ด้วยความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกระดับ เพื่อให้การซื้อขายในระบบเป็นไปอย่างปกติไม่มีสะดุดเลย ท่านทั้งหลายคงไม่ทราบว่าเราได้มีตลาดหลักทรัพย์สำรองไว้เรียบร้อยอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ท่านคงไม่ทราบว่าเรารันพร้อมกันทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าระบบเดินได้คู่กัน ฉุกเฉินเมื่อไหร่ที่นี่น้ำ มาหรือเข้าไม่ถึง ตลาดก็ยังเดินเป็นปกติได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าท่านมั่นใจได้ในระบบทั้งหมดต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกัน และด้วยพื้นฐานที่ดีของ หลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์เราหรือบริษัทจดทะเบียน ทำให้ ยังคงไว้ซึ่งความเชื่อมั่น ของนักลงทุน ไม่ถูกกระทบกระเทือนเลยจากภาวะ อุทกภัยครั้งใหญ่นี้ ดัชนีหลักทรัพย์และปริมาณการซื้อขาย ยังคงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่สอดคล้อง กับทิศทางของตลาดภูมิภาค มีปริมาณการซื้อขายอยู่ในระดับที่เรารู้จักเราเห็นเป็นปกติ ตลาดทุนยังเป็นที่สนใจของ นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเป็นปกติ นี่คือภารกิจที่ต้องขอบคุณทุกท่านที่ทำให้ สายเลือดหลักของประเทศยังคงเดินต่อไปได้ เป็นปราการสำคัญที่เราต้องตั้งมั่น เพื่อให้ความเชื่อมั่น ยังคงมีอยู่กับประเทศไทยกับตลาดทุนไทย ให้ได้ ถือเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่ชาวตลาดทุนทุกคน ได้ปฏิบัติต่อมาในระยะ หลายหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ผมขอขอบคุณและขอชื่นชมและขอเรียนว่าท่านได้ปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่ อยู่ข้างหลัง ได้สำเร็จเรียบร้อยซึ่งหลายท่าน ที่ทราบก็คงจะรู้ว่าเป็นภารกิจที่หนักมากในการประคับประคองทั้งหมด หลังจากภาวะอุทกภัยเริ่มคลี่คลายและน้ำลดลงแล้วเวลานี้ เรื่องต่อไปที่เราต้องช่วยกันและตลาด ทุนทั้งหมดก็จะช่วยกันด้วย เราจะเริ่มร่วมกัน ฟื้นฟู ธุรกิจฟื้นฟูพัฒนาประเทศให้กลับมา เป็นประเทศที่น่าลงทุน เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้า เป็นประเทศที่มีบทบาทใน ระดับโลกต่อไปให้ได้ เพราะประเทศไทยมีศักยภาพที่ดีมากในทุกด้าน ผมมีโอกาสได้พบนักลงทุนต่างประเทศบ่อย เสมอในระยะหลายหลายปีที่ผ่านมา เขามองเห็นประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุนน่าสนใจ ด้วยเหตุผลหลายประการมาก ตั้งแต่ ยุทธภูมิประเทศไทยที่เหนือกว่าใคร เป็นประเทศที่อยู่ระหว่างกลาง เป็นแผ่นดินที่เชื่อมต่อกับประเทศอื่นมากมายที่สุด ประเทศหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย แต่ที่สำคัญอยู่ท่ามกลางประเทศที่มี ความเจริญเติบโตสูงมาก ประชากร 1,300-400 ล้านคนของประเทศจีนเติบโต 10% ติดต่อกันเวลา 10 กว่าปี เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่และจะเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้ว ประเทศอินเดียมีประชากร 1,150 ล้านคนเติบโต 7-8-9% ติดต่อกันเป็นเวลาร่วมเกือบ 10 ปีเหมือนกัน เป็นประเทศที่มีกำลังซื้อกำลังเปลี่ยนแปลงมาก อาเซียนเองซึ่งมีประชากร 600 กว่าล้านคนมีการเจริญเติบโตเศรษฐกิจที่สูงไม่แพ้ใคร ทั้งหมดนี้อยู่รอบข้างประเทศไทยทั้งสิ้น พูดง่ายๆว่าบริเวณนี้ทั้งหมดรวมกันเข้า มากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลก และเป็น ครึ่งหนึ่งซึ่งมีความสามารถสูงทั้งสิ้น และเป็นบริเวณที่มีการเจริญเติบโตสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้ ขณะที่ในกลุ่มยุโรปอเมริกากำลังมีปัญหาอย่างหนัก บริเวณนี้กลับเป็น ดาวเด่นและรุ่งเรืองมาก ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นสะพานเชื่อมของความเจริญเหล่านี้ เพราะเป็นประเทศเดียวที่มีดินแดนลิงก์ทั้งหมดเข้าด้วยกันได้ และเป็นประเทศเดียวที่มีทะเลสองมหาสมุทร เชื่อมโยงสู่ตลาด ยุโรปได้โดยฝั่งทะเลอินเดีย ยุโรปตะวันออกกลางแอฟริกา และฝั่งทะเลแปซิฟิกเชื่อมโยงไปถึงฝั่งตะวันตกของอเมริกาของออสเตรเลียนิวซีแลนด์และของประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันเป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นและ ความจำเป็นของการเจริญเติบโตต่อไป ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันได้ เป็นสะพานทางเศรษฐกิจที่สำคัญก็จะนำความเจริญยิ่งใหญ่ มาสู่ประเทศไทยได้อย่างแน่นอน นี่คือเหตุผลหนึ่งซึ่งต่างประเทศมองประเทศไทย คือศูนย์กระจายธุรกิจผ่านประเทศไทย ขอให้เรายกระดับโครงสร้างพื้นฐานให้ดีพอ ขณะนี้เรามีทางหลวงที่ดีพอสมควร ติดอันดับดีที่สุดอันหนึ่งในเอเชียทีเดียว เรามีทางรางที่ด้อยที่สุด สัดส่วน ไม่ดีเท่าที่ควร ทางน้ำเรามีปัญหา ทั้งที่มีลุ่มน้ำ 25 ลุ่มน้ำ แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์โครงสร้างพื้นฐานทางน้ำในการขนส่งในการเดินทาง ทางอากาศดีพอสมควรมีสุวรรณภูมิและมีสนามบินนานาชาติอีกหลายจุด ความดีเหล่านี้จะสามารถเชื่อมโยงให้ประเทศไทย ก้าวไปเป็นสู่ศูนย์กลาง การขนส่งคมนาคมและการเดินทางการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจได้หมด